ครับเราก็มาถึงนะครับบริเวณทางเข้านะครับ ซึ่งก็มีวัดนะครับ ชื่อว่าวัดเขาสิงโตนะครับ
อ่ะโอเค
สวัสดีครับวัน
ดีครับ
วันนี้ทีมงานคลองหันแดงเรดิโอนะครับ ได้จะพาพี่น้อง ไปดูแหล่งท่องเที่ยว ซึ่ง ในจังหวัดสระแก้วไม่ค่อยมีใครพูดถึงนะครับ เป็น เขาสิงโตนะครับ เราจะพาทีมงาน สามสี่ ชีวิตนะครับขึ้นพิชิตยอดเขา
เดือนปี ผ่านไป
ทีมงานพร้อมไหมครับ
สิ่งใหม่ๆก็เข้า
อ่าเดี๋ยว
มา
ครับ
เทคโน
นอกจาก
โลยีล้ำมา
คลองหันแดงเรดิโอแล้วนะครับจะมาพิชิตยอดภูเขาวันนี้มีหนุ่มหล่อนะครับ
ควายอย่างข้าก็มาตกงาน
ก็
เคยเคียงคู่ไทยก้าวเดินไป
มาเที่ยวนะครับแล้วก็มีท่านอื่นๆนะครับเช่ารถทัวร์มาแต่ว่าเราไม่สามารถที่จะเข้าไป
ด้วยกัน เดี๋ยวนี้เหตุการณ์แปรผันเป็นตำนานให้
ถ่ายกับเขาได้เอ้านี่หนุ่มๆสวัสดี ครับผมแล้วก็มีสาวน่ารักนะครับ
จดจำควายนอนคะมึงคิดถึงแต่
แนะนำตัวหน่อยพร้อมน้องๆคนสวยนะครับ
อ่ะให้เดี๋ยว
ผืนนาดำ
เดี๋ยวเดี๋ยว
ให้ความคิดเห็น
จดจำแน่เธอจะทำฉันใด หัวใจควายย่ำแย่ เจ็บใจ จริงแท้คนไปหันแลรถคูโบต้า
ครับถ้ำแรกที่เรามาเจอนะครับโอ้โหสง่าสวยงามนะครับซึ่งเป็นถ้ำ
เวลาผ่านไป
รู้สึกว่าจะเป็นธรรมชาติสร้างมาครับ
โครงการใหม่ก็เข้ามา
เป็นไงเด็กๆชอบไหมครับ
สมเด็จพระเทพรู้ค่า
โอเค
ชาวนาต้องคู่กับควาย จะตั้งโรงเรียนให้สอนเราพวกควาย
นี่เดินมาทางนี้หน่อย อยากบอกเจ้าของสถานที่นี้
ต้องรู้จักคลานไทยทำไปอย่ามัวรำคาญ ชาวเข้าทุ่งนา เย็นมาพักผ่อนสังขาร
ครับนี่เป็นสัญลักษณ์ของที่นี่นะครับ
อาหารมียา เต็มท้องกลุ่มนัก
เขาสิงโตครับเป็น
การเมือง
ขึ้นมาที่นี่มีถ้ำนะครับแต่ว่า
พวกควายไม่เกี่ยวข้อง
สถานที่สวยงามครับ แต่สิ่งไม่ค่อยดีครับ
เปิดตามยังมอง
เพราะ
ท้องทุ่งนาไม่ลา
อ่ะ
เอาเดี๋ยวมาบอกความสำเร็จหน่อย
เล
มาเกือบขึ้นเขาแล้วนะครับท่านผู้ฟังท่านผู้ชมที่ดู YouTube อยู่
เหนื่อยจริงๆครับผม
ดู Facebook อยู่นะครับ มาดูกัน
จะเห็น ครับเห็นด้านล่างนะครับ สวยงามมากนะครับ เราถ่าย วิวจากข้างบน โอ้เหนื่อยครับ
กลับมา ใช้ควาย
นี่เป็นบรรยากาศแท้ๆจริงๆนะครับ
ไถนาได้
ที่เขาสิงโตที่อยู่
ไหมพี่น้อง
จังหวัดสระแก้วนะครับ แล้วก็
อย่าให้ควายนั้นต้อง
อ่าอยู่อำเภอเมืองแก้ง
อำเภอเมือง
งานที่มันไม่
อำเภอเมือง
อำเภอเมืองครับตำบล
ครับตำบลบ้านแก้งครับ
บ้านแก้งครับ
เป็นนัก
เอายัง
แสดง
ครับเดี๋ยวเรานมัสการสิ่งศักดิ์อ้าว
โชคน่าจังเลย
สิ่ง
ช่างมาช่างมา
เขายัง
สิ่งศักดิ์สิทธิ์
ธรรมชาติ
เพื่อนเอ่
ครับ
ตอนนี้นะก็นี่คือสุนัขที่เฝ้าอยู่ที่นี่นะครับพอเราขึ้นมาปุ๊บเราจะเจอเขาตลอดนะครับ
ครับผม
แล้วเขาก็ติดตามเรามาตั้งแต่ต้นเขา
เขา ไม่เป็นสุนัขนำทางเรามานะครับก็อ่ะมานี่หน่อย
ใช่
มา อ่ะหอบเหมือนกันนะครับหอบเหมือนกันมา
อายละ
อันนี้ เออ ครับก็เป็นนำทางเรามาตลอดนะครับ ตอนนี้ผมจะไม่ไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วครับเพราะว่ามีน้องหมาอยู่ข้างหลัง <laughs> โอเคเอาเป็นว่า
ไงก็หลวงพ่อนะครับขอให้อ่าวิดีโอชุดนี้สำเร็จนะครับรับรองนะครับว่าที่นี่จะเป็นสถานที่ท่องเที่ยวแห่งหนึ่งในจังหวัดสระแก้วนะครับที่เรานะครับจะนำพามาทุกท่านมาเที่ยวนะครับ
ครับ ครับผม ครับผม
ครับจริงๆทีมงานมากันหลายคนนะครับในน้องๆนะครับที่อยู่โรงเรียนบ้านแก้งก็มาช่วยกันนะครับแล้วก็น้องนุ่มมี่ที่อยู่มหาวิทยาลัยครับที่ราชบัลก็นะครับมาช่วยกัน ตอนนี้นะครับต้องขอเวลาพักสักครู่นะครับ
เหนื่อยนะครับขึ้นมาสูงสูงมากครับครับ ที่ถ้ำค้างคาวนะครับตอนนี้ต้องบอกว่าน้องๆทีมงานเข้าไม่ได้นะครับเพราะว่า ต้องโหนเชือกลงไปเดี๋ยวครับเดี๋ยวผมจะโหนเชือกลงไปเลยนะครับ สู้ๆนะครับน้องๆก็รออยู่ปากถ้ำผมจะลงไปกับคุณสมศักดิ์นะครับช้างเผือกลงไปถ้ำเดี๋ยวเราจะไปเก็บภาพข้างในให้กับผู้ชมได้ดูกันนะครับครับผมตามผมมาครับผม เอาพื้นมือโหนหน่อยดิ
เฮ้ยมาจะตามแล้วโอ้
อ๋อนี่มันไม่ต้องลงใช่ไหม
ครับก็อย่างที่พูดนะครับมีมือถลอกหมดเลยลง นะครับ
<laughs> ครับคุณสมศักดิ์นำทางไปก่อน
นี่คือถือว่าเป็น Amazing Thailand อีกที่หนึ่งนะครับที่อยากให้นะครับท่านผู้ชมมาเที่ยวนะครับที่เรา มีจุดประสงค์มาตรงนี้นะครับ ก็นะครับบอกตรงๆว่าเสียง ตกไปนิดนึงเนื่องจากนะครับภูเขาก็สูงแล้วก็ถ้ำก็ลึกนะครับก็ขอเดี๋ยวก็ไปดูกันนะครับต่อไปนะครับว่าเราจะไปได้ถึงไหนเอาแค่นั้นก็แล้วกันนะครับ
นี่ไง
ตอนนี้
ครับอันนี้คือหินย้อยซึ่งธรรมชาติสร้างจริงๆนะครับเอ่อผมจะให้ท่านผู้ชมได้เห็นชัดๆนะครับซึ่งมีพอมีแสงที่จะมองเห็นผมลงมาลึกมากนะครับลึกกว่าทีมงานทุกคนนะครับเพราะว่า หลานๆทีมงานไม่สามารถลงมาได้ผมลงมาถ่ายเก็บภาพ
สาวเขาสิงโต ต้องร้องไห้โฮน้ำตาไหลนอง
ซึ่งมืดบ้างนะครับแล้วก็ ชัดเจนบ้างเดี๋ยว จะพยายามเก็บให้ได้มากที่สุดนะครับดูสิครับ
หนุ่มบ้านโค กปีของ
ธรรมชาติสร้างอันนี้รู้สึกจะคล้ายๆกับผู้หญิงนะครับภาพนี้
ร้องครวญมา ว่าหัวใจเรา
ดูสังเกตดีๆนะครับเหมือนกับหญิงสาวซึ่งปล่อยผม้
แอบไป ร้องไห อยู่ขี้ไฟ
ครับเป็นหญิงสาวสมัยโบราณเอ๊ะมีประวัติมายาวนานจริงๆนะครับ
น้ำอายผู้บ่าวคือทอดมาแต่ละคราว
กว่าทีมงานทุกคนนะครับเพราะว่า หลานๆทีมงานไม่สามารถลงมาได้
น้ำตาพังยาวเหลือใจเจ้า
เก็บภาพ มืดบ้างนะครับแล้วก็ชัดเจนบ้างเดี๋ยว
ของ ด้วยความยากจน
จะพยายามเก็บให้ได้มากที่สุดครับดูนะครับ
รักเราสองคนจึงไม่สมหวัง
ธรรมชาติสร้างอันนี้รู้สึกจะคล้ายๆกับผู้หญิง
มีผู้ใหญ่คอยยับยั้ง
สังเกตดีๆนะครับ
เงใจให้ใส่ใจมุมมอง ความสวยความ
ตอนนี้คุณสมศักดิ์กำลังจะเป็นลิงนะครับปีนเชือก
ว้าว
กลับขึ้นสู่ข้างบนรู้สึกบ่นอุบเลยนะครับตอนลงง่ายตอนขึ้นท่าทางจะต้องลำบากแล้วถึงกับพันขากางเกง <laughs> ดูสารภาพโอ้ยไม่ใช่ครับสารรูปนะครับคุณสมศักดิ์กำลังป่ายปีนครับเป็นลิงตัวใหญ่ขึ้นไปแล้วนะครับเดี๋ยวผมก็จะตามไปนะครับ รู้สึกจะลำบากมากครับอันนี้เราแค่ถ่ายเป็นบางช่วงบางตอนนะครับจริงๆแล้วมาราธอนกว่านี้เยอะนะครับ
จบกันทันทีครับวิดีโอ เหนื่อยมากครับหมดสภาพเลยครับสมศักดิ์ช้างเผือกวันนี้ยอมแพ้ครับ
เย้
แพ้สุขสันต์ แพ้สุขสันต์
ครับคราวนี้เป็น คราวของผมบ้างนะครับผมไม่ไหว
เอาเลยเอาเลยเชิญ
เหงื่อแตกซิก
เชิญ
โอ้นะครับ ยังฟิตอยู่นะครับ
เอาละ
สู้ๆครับโอ้ยังฟิต
มาแล้วครึ่งหนึ่งครึ่งหนึ่ง ครับ
ไหวไหมเนี่ย
ก็ถือว่านะครับสำเร็จพิชิตจนได้
เย้โอ้ยดูสิครับท่านผู้ชมครับ ผมเพิ่งมาเห็นเขาผูกกับต้นไม้เล็กนิดเดียวเอง ผมจะปีนขึ้นมากับคุณสมศักดิ์ เฮ้ย ถ้าเชือกนี้หลุดจะทำยังไงเนี่ยโอ้เสียวจริงๆนะครับท่านผู้ชมโอ้ทีมงานขึ้นไม่ไหวครับเพราะว่า ข้างบนอีกยาวไกลครับก็คุณสมศักดิ์ขึ้นไปคนเดียว เราก็คงจะจบ รายการตรงนี้นะครับยังไงก็ขอเชิญชวนนะครับเป็นแหล่งท่องเที่ยวซึ่งเป็นธรรมชาติจริงๆตอนนี้ผมมาฤดูแล้งนะครับถ้ามาฤดูฝน ต้นไม้จะเขียวชอุ่มมากกว่านี้ครับผมไง
ท่านผู้ชมครับ ที่นี่เป็นจุดสูงสุดนะครับของ ภูเขาสิงโตนะครับ ทีมงานหนีหมดแล้วนะครับเหลือผมคนเดียว นะครับ ที่นี่นี่คือเป็น เก้าอี้ที่ ใครที่ขึ้นมาบนนี้นะครับพิชิตแล้วก็สามารถ นะครับมานั่งได้นะครับที่นี่เป็นจุดสูงสุดนะครับของเขาสิงโตไหมครับ <laughs> ท่านผู้ชมครับเหนื่อยมากเลยเดี๋ยวผมจะลองนั่งเก้าอี้นี้ดูนะครับ โอ้โหนะครับ นิ่มนวลจริงๆนะครับนี่ เก้าอี้พิชิตนะครับ นะครับก็เป็นบรรยากาศรอบๆสวยมากครับไม่เคยเห็นจริงๆครับผมก็ครั้งแรกเหมือนกันนะครับ ตอนที่มาเที่ยวที่นี่ก็มาไม่ถึงบนนี้นะครับ เนื่องจากนะครับ ระยะทางน่าจะอยู่ที่ สามกิโลเมตรนะครับ แล้วก็เป็นจุดสูงสุดนะครับถ้าท่านใดได้ขึ้นมาบนนี้แล้วนะครับ สายตาไปรอบๆนะครับก็จะเห็นบรรยากาศที่นะครับหาดูได้ยากจริงๆนะครับในประเทศไทยนะครับ นี่ก็นะครับพระพุทธรูปที่อยู่สูงสุด นะครับ ก็ กราบนมัสการนะครับหลวงพ่อ วันนี้ผมมาพิชิต เขาสิงโตได้แล้ว ขอประทานอภัยนะครับที่ล่วงเกินสิ่งใดแล้วก็ขอกราบอนุโมทนาไว้ตรงนี้เลยนะครับขอขอบคุณหลวงพ่อมากครับ
ครับตอนนี้รู้สึกเราจะเจอนักท่องเที่ยวอีกกลุ่มนะครับ ซึ่งเดินทางมาเที่ยวก็มีทยอยกันมาเรื่อยๆนะครับ ซึ่งนี่เป็นกลุ่มใหญ่นะครับ หลายคนด้วยกัน คงจะไปพิชิตยอดเขาเหมือนกับทีมงานของเรานะครับ ยังไงเดี๋ยว ไปมาแล้วครับ ทีมงานคลองหันแดงเรดิโอนะครับ มาทำ เอ็ม วี คอยติดตามผลงานที่ YouTube นะครับ เราเจอนักท่องเที่ยวหลายท่านด้วยกันนะครับ โอ้โห สวยๆ น้องๆขึ้นก็ยิ้มแย้มอยู่นะครับ ตอนลงจะหน้าเขียวเหงื่อแตกเหมือนผมนะครับ <laughs> นี่น้องคนสวยเดินทางมาจากกรุงเทพมหานครหรือเปล่าครับ ครับผม ครับผมเชิญคุณสมศักดิ์ครับผม
สุขใจใน
ก็ ดูสภาพนะครับโค้ชที่ลงเห็นข้างล่าง ครับ ตอนไปนะทรงดีนะครับ พอกลับมาก็เห็นอย่างนี้แหละครับสามกิโลไม่ใช่ย่อยๆนะครับท่านผู้ชมครับที่อยากจะมาเที่ยวที่นี่นะครับ ก็เรียนเชิญครับ เดี๋ยววิดีโอชุดนี้ผมจะให้นะครับพิธีกรรับเชิญของเรานะครับหนุ่มใหญ่เสกสรรนะครับ เป็นคนปิดท้ายก็แล้วกันครับ
ครับผมพอดีก็ดูสภาพนะครับ ตอนขึ้นไปนี่รูปหล่อครับ ลงมาเหงื่อแตก สังเกตนะครับ เสื้อเปียกครับ ดูใกล้ๆครับโพสเข้ามาใกล้ๆเสื้อเปียกนะเพราะว่าเหนื่อยนะครับ ขึ้นไปสามกิโลก็ไม่มีอะไรนะครับ ก็ขอแนะนำนะครับ แล้วก็ขอเรียนเชิญ ท่านผู้ชมนะครับ ที่ได้ดู YouTube ชุดนี้นะครับ แล้วก็ หากผ่านมาทางจังหวัดสระแก้วนะครับ ขอเรียนเชิญมาเที่ยวที่ ถ้ำเขาสิงโตนะครับ คือมีจุดเด่นก็คือถ้ำค้างคาว ซึ่งประวัติเราก็ได้พูดมาแล้วนะว่าคุณสมศักดิ์ก็ได้กล่าวมาแล้วว่ามี ประวัติอันยาวนานเป็นพันๆปี ครับสำหรับนี้วันนี้นะครับ ก็พูดผิดพูดถูกครับเหนื่อย <laughs> มันเป็นธรรมชาตินะครับ เราถ่ายกันสดๆก็คงจะให้ท่านผู้ชมนะครับมีความสุขนะครับ แล้วก็อยาก มาเที่ยวนะครับ ผ่านมาจังหวัดสระแก้ว แนะนำได้นะครับโทรศัพท์มาที่คลื่นคลองหันแดงเรดิโอนะครับ เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ สาม เจ็ด นะครับ ห้า หนึ่ง แปด สาม ศูนย์ หก สำหรับวันนี้ผมกับทีมงานขอสวัสดีครับอีกครั้งหนึ่งนะครับ สวัสดีครับผม